มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน มีผลแล้วบิ๊กป้อม ปลดนักการเมืองส.พ้นจากรองโฆษกพรรคพลังประชารัฐ 18 ตุลาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่านายไพบูลย์นิติตะวัน เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐเปิดเผยว่าตามที่ปรากฏเป็นข่าว เมื่อวันที่ 17 ตุลาคมว่าเจ้าพนักงานสอบสวนบก.ปคบ.นำตัวกลุ่มผู้ต้องหาดิไอคอนกรุ๊ปจำกัด 17 คน มายื่นขอฝากขังต่อศาลอาญาและส่งตัวไปฝากขัง อย่างเรือนจำพิเศษกรุงเทพ และทัณฑสถานหญิงกลางนั้น ในคดีดิไอคอนกรุ๊ปคาดว่าเจ้าพนักงานสอบสวนบก.ปคบ.จะมีการสอบสวนขยายผลเพิ่มเติม ซึ่งอาจจะมีการสอบสวนพาดพิงไปถึงบุคคลในพรรคพลังประชารัฐ ดังนั้นเพื่อเป็นความสงบเรียบร้อยในการดำเนินการของพรรคพลังประชารัฐในฐานะเลขาธิการพรรคจึงเสนอหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐออกคำสั่งให้นักการเมืองส.พ้นจากตำแหน่ง รองโฆษกพรรคพลังประชารัฐทั้งนี้ให้มีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป นายไพบูลย์กล่าวว่าจะติดตามความคืบหน้าการสอบสวนดำเนินคดีดิไอคอนกรุ๊ปของเจ้าพนักงานสอบสวนบก.ปคบ.ว่ามีความคืบหน้าเป็นประการใดเพื่อเสนอรายงานและความเห็นต่อที่ประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐในการประชุมวันที่ 29 ตุลาคม 2567 ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ